สวัสดีครับท่านที่ชมอยู่ทางช่องแสงตะวันแดงถนอมครับ วันนี้เรามาเที่ยวงาน ที่ อำเภอบ่อทองชลบุรี นี่ปลาหมึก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 นู่นมงค้าปลาหมึก รอด้วยรอด้วย <laughs> เดี๋ยวต้องกินปลาหมึกก่อนนี่ครับ นี่ กำลังย่างกำลังย่างใครอยากกิน เดี๋ยวลงคลิปให้ดู นี่ครับปลาหมึกปลาหมึก โอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวอะไร
ใครอยากกินตามมา
ใครอยากกินตามมาครับ นี่แล้วก็มีนี่ มีหมึกสายด้วยลวกจิ้มโอ้โห นี่ครับของอร่อยอร่อยทั้งนั้น ครับงานที่บ่อทองครับเสี่ยโมดเมืองทองครับเป็นผู้จัด ส่วนผมก็เป็นคนที่ทำมาดู
ไปฝากลูกสาว
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ วันนี้เดินเข้ามาในงานเจอเลยครับจอดรถเดินเข้ามาในงานอยู่ซ้ายมือ อยู่ซ้ายมือนะครับ นี่ครับ ปลาหมึกปลาหมึก นะ เดินดูเดี๋ยวไปดูแมลงทอดด้วย นี่ครับคนเดินคนเดินโอ้มีลูกชิ้นด้วยครับ มีลูกชิ้นด้วย มีลูกชิ้นด้วยมีแมลงทอดด้วยครับ อย่าลืมฮะเข้ามาเที่ยวงาน เดินเข้ามาเห็นเลยครับ เดินเข้ามาในงานอยู่ซ้ายมือนะครับ นี่อันนี้ก็มีลูกชิ้นลูกชิ้นหมู โอ้โห น่ากินมากน่ากินมากนี่ฮะ นะฮะน่ากินมาก เป็นร้านขนมจีนด้วยครับ มีร้านขนมจีนด้วย สั่งปลาหมึกไว้เดี๋ยวกลับไปเอาปลาหมึกก่อนโอ้โหร้านนี้ขายดี น้องๆเข้าแถวเลยครับนี่อันนี้ขนมจีนนะฮะ อันนี้ขนมจีนขนมจีน นี่ร้านขนมจีน ร้านขนมจีนแม่สำอางนะครับ อันนี้ <laughs> น้องๆเข้าแถวเลยครับ เข้าแถวเลยครับ เนี่ย เข้าแถวเข้าแถวนี่ อันนี้ของชอบเด็กๆครับ ของชอบเด็กๆนะฮะ แล้วทางนี้อันนี้ขนม เบื้องไทยครับขนมเบื้องไทย ขนมเบื้องไทยแล้วผมก็จะกลับไปเฝ้าปลาหมึกคือ รอปลาหมึกผมก่อน รอปลาหมึกก่อน คืนนี้ปูแดงแสงตะวันครับ เจอกันแน่นอน ปูแดงแสงตะวัน ก่อนเจอปูแดงแสงตะวันผมต้องเจอปลาหมึกก่อน นะครับ จบที่ของอร่อยครับจบที่ของอร่อย เข้ามาประตูอยู่ซ้ายมือนะครับร้านปลาหมึก มีหนุ่มรูปหล่อสองคน นะหนุ่มรูปหล่อสองคนยืนขายอยู่ที่นี่ ครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแสงตะวันแดงถนอมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ